หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 การออกแบบสื่อดิจิทัล การออกแบบสื่อดิจิทัล เป็นหนึ่งในการสื่อสารแบบ Visual Communication Art หรือนิเทศศิลป์ ซึ่งเป็นศิลปะที่เกี่ยวข้องกับการสื่อสารทางการมองเห็น เพราะเป็นการสื่อสารไปยังผู้รับสารด้วยภาพเป็นสำคัญ แม้จะมีบางองค์ประกอบจะมีการสื่อสารทางเสียงมาประกอบก็ตาม Communication Arts หรือนิเทศศาสตร์ คือศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับศิลปะในการสื่อสาร โดยให้ความสำคัญกับการสื่อสารจากองค์ประกอบของการสื่อสาร กล่าวคือ ผู้ส่งสาร สาร สื่อ และผู้รับสาร ซึ่งผู้ส่งสารอาจเป็นตัวบุคคล องค์กร หรือบริษัทก็ได้ ข่าวสารจะต้องเป็นเนื้อหาสาระที่ผู้ส่งต้องการที่จะกระจายให้ประชาชนได้รับทราบ Visual Communication คือการสื่อสารด้วยการมองเห็น เป็นการสื่อสารที่มุ่งที่จะให้ความคิดความเข้าใจของผู้อื่นให้เหมือนกับความคิดความเข้าใจของเรา หรือจะทำอย่างไรจึงจะเอาความรู้สึกนึกคิดของผู้อื่นได้ โดยให้มีความรู้สึกนึกคิดเช่นเดียวกับเรา เพราะธรรมชาติมนุษย์ได้รับข่าวสารอย่างเดียวกันมา แต่จะมีความเข้าใจและความรู้สึกนึกคิดที่แตกต่างกันออกไป Visual Communication Arts หรือนิเทศศิลป์ หมายถึงงานศิลปะเพื่อการนำเสนอให้ปรากฏในรูปแบบต่างๆ ผ่านการมองเห็นเป็นสำคัญ นอกจากจะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารแล้ว ยังต้องเกี่ยวข้องกับวิชาการสาขาต่างๆ อีก ก็คือ จิตวิทยาธุรกิจ เทคโนโลยีกระบวนการสร้างสรรค์ และศิลปะ Digital Media Design หรือการออกแบบสื่อดิจิทัล จึงหมายถึงการสื่อสารผลงานในเชิงนิเทศศิลป์ เพื่อสื่อสารส่งต่างๆ ให้กับผู้รับสาร โดยใช้สื่อระบบดิจิทัล ในกระบวนการออกแบบและการสื่อสาร การออกแบบด้วยสื่อดิจิทัลแบ่งเป็น 2 ลักษณะ คือ 1. ผลงานการออกแบบสิ่งพิมพ์ด้วยสื่อดิจิทัล 2. ผลงานการออกแบบเพื่อนำไปใช้สื่อดิจิทัลโดยตรง หลักการออกแบบการนำเสนอด้วยสื่อธุรกิจดิจิทัล 1. ความเรียบง่าย จัดทำสไลด์ให้ดูเรียบง่ายที่สุดเท่าที่จะทำได้ เช่น ใช้สีอ่อนเป็นพื้นหลัง เพื่อไม่ให้รบกวนสายตาในการอ่าน และสามารถเห็นเนื้อหาได้อย่างชัดเจน หรือใช้พื้นหลังตามลักษณะเนื้อหา 2. มีความคงตัว เป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการนำเสนอสไลด์ซึ่งเป็นเนื้อหาในเรื่องเดียวกัน คือต้องมีความคงตัวในการออกแบบสไลด์ ซึ่งหมายถึงต้องใช้รูปแบบสไลด์เดียวกันทุกแผ่นที่เกี่ยวกับเนื้อหานั้น โดยไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนสีพื้นหลัง ขนาด และตัวอักษร 3. ใช้ความสมดุล การออกแบบส่วนประกอบของสไลด์ให้มีลักษณะสมดุลมีแบบแผน หรือสมดุลไม่มีแบบแผนก็ได้ แต่ต้องระวังสไลด์ทุกแผ่นให้มีลักษณะความสมดุลที่เลือกใช้ให้เหมือนกันเพื่อความคงตัว 4. มีแนวคิดเดียวในสไลด์แต่ละแผ่น ข้อความและภาพที่บรรจุในสไลด์แผ่นแผ่นหนึ่ง ต้องเป็นเนื้อหาของแต่ละแนวคิดเท่านั้น หากเนื้อหานั้นมีหลายแนวคิด หรือเนื้อหาย่อยต้องใช้สไลด์แผ่นใหม่ 5. สร้างความกลมกลืน ใช้แบบอักษรและภาพกราฟิกให้เหมาะสมกับลักษณะของเนื้อหา ใช้แบบอักษรที่อ่านง่าย และใช้สีที่ดูแล้วสบายตา เลือกกราฟิกที่ไม่ซับซ้อนและถูกต้องตามเนื้อหา รวมถึงให้เหมาะสมกับเนื้อหาที่เป็นทางการและไม่เป็นทางการด้วย 6. แบบอักษร ไม่ใช้อักษรมากกว่า 2 แบบในสไลด์เรื่องหนึ่ง โดยใช้แบบหนึ่งเป็นหัวข้อและอีกแบบหนึ่งเป็นเนื้อหา หากต้องการเน้นข้อความตอนใดให้ใช้ตัวหนาหรือตัวเอนแทน เพื่อการแบ่งแยกให้เป็นความแตกต่าง 7. เนื้อหาและจุดนำข้อความ ข้อความในสไลด์ควรเป็นเฉพาะหัวข้อหรือเนื้อหาสำคัญเท่านั้น โดยไม่มีรายละเอียดของเนื้อหา และควรนำเสนอเป็นแต่ละย่อหน้า โดยอาจมีจุดนำข้อความอยู่ข้างหน้า เพื่อแสดงให้ทราบถึงเนื้อหาแต่ละประเด็น 8. เลือกใช้กราฟิกอย่างระมัดระวัง การใช้กราฟิกที่เหมาะสมจะสามารถเพิ่มการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่หากใช้กราฟิกที่ไม่เหมาะสมกับเนื้อหา จะทำให้การเรียนรู้นั้นลดลง และอาจทำให้สื่อความหมายผิดไปได้ 9. ความคมชัดของภาพ เนื่องจากความคมชัดของจอมอนิเตอร์มีเพียง 72-96 dpi เท่านั้น ภาพกราฟิกที่นำเสนอประกอบในเนื้อหา จึงไม่จำเป็นต้องใช้ภาพที่มีความชัดสูงมาก ควรใช้ภาพในรูป JPEG ที่มีความคมชัดปานกลางและขนาดใหญ่มากนัก 10. เลือกต้นแบบสไลด์และแบบอักษรที่เหมาะสมกับอุปกรณ์ร่วม เนื่องจากการนำเสนอต้องมีการเชื่อมต่ออุปกรณ์คอมพิวเตอร์เข้ากับอุปกรณ์ร่วม